เอาละฮะ และไหนๆก็ไหนๆแล้ว หลังจากที่ผมทำทุกร่างของ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ไป ก็ได้มีคนขอพี่ Titan ที วี Man ทุกร่างมาเยอะมาก ขอมาผมก็จัดให้ฮะ และเหมือนเดิมครับ ร่างของพี่แกจะยึดตามวิกิไปเลยนะครับ ไม่ว่ามันจะสมเหตุสมผลหรือไม่ โดยที่ร่างของพี่แกในวิกิจะมีทั้งหมด สิบ ร่างครับ เรียกได้ว่าน้อยกว่าเพื่อนๆเขาจริงๆ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่า Titan ที วี Man เองก็ไม่ค่อยจะบาดเจ็บสักเท่าไหร่ แถมพี่แกยังเป็นไททันที่มาช้ากว่าเพื่อนๆอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ กับร่างที่หนึ่งกันเลย ร่างที่หนึ่งจะเป็น Titan ที วี Man หนึ่งจุดศูนย์ เป็นร่างที่พี่แกโผล่ตัวขึ้นมาครั้งแรกใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งมาถึงร่างแรกก็คือจัดหนักจัดเต็มเลยครับ โดยที่พี่แกจะวาร์ปมากวาดล้างพวกส้วมตุยเรียบ ด้วยลำแสงของพี่แกนั่นเอง ซึ่งใช่ฮะ ลำแสงของ Titan ที วี Man คือลำแสงที่สั่งให้ฆ่าตัวตุยนั่นเองครับ ขอบอกเลยนะครับว่าแค่มาร่างแรก พี่แกก็อุปกรณ์ครบขนาดแท้ มีทั้งตะขอฮุกที่แขน มีทั้งกรงเล็บ มีทั้งจอทีวี ตั้งแต่ตอนที่ สี่สิบเอ็ด เลยครับ เรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างจริงๆ เป็นตัวละครที่แค่มาถึงทุกอย่างก็คือครบครัน และหลังจากนั้นตั้งแต่ตอนที่ สี่สิบเอ็ด จนถึงตอนที่ สี่สิบเจ็ด ผมขอบอกเลยว่ามันเป็นยุคสมัยของ Titan ที วี Man จริงๆครับ ถัดมาคือร่างที่สองครับ ก็คือร่าง Cinema Man หรือก็คือร่างโรงหนังนั่นเอง ที่ได้รับการอัปเกรดช่วยเหลือมาจากพวก Speaker Man ในตอนที่ สี่สิบสี่ ครับ โดยที่จะได้ติดตั้งลำโพงมาครบ เรียกได้ว่ามาพร้อมจะเปิดหนังกลางแปลงกันเลยทีเดียว โดยเจ้าลำโพงนี้ช่วย Titan ที วี Man สู้กับพวกส้วมที่ไปผลิตแว่นกันแดดสำหรับกันหน้าจอของ Titan ที วี Man ได้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าคลื่นเสียงเนี่ยจะทำให้แว่นแตก และทำให้สามารถ combo ต่อลำแสงของพี่แกได้ เอาจริงๆนะ ในช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคที่แก้เกมกันไปกันมาของจริงเลยแหละครับ พวกส้วมคิดค้นแว่น ส่วนพวกพันธมิตรก็คิดค้นสูตรทำลายแว่น เรียกได้ว่าช่วงนั้นคือแก้เกมกันแบบมันหยดจริงๆ แต่พี่ Titan ที วี Man เนี่ยเรียกได้ว่าแค่ร่างแรกก็โหดเกินต้านอยู่แล้ว ร่างสองก็โหดจะจัดอีก จนตอนนั้นผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนคิดเหมือนผม ใครจะเอาพี่แกลงฟะเนี่ย โหดเกิน แต่เอาจริงๆนะ ร่างสองเป็นร่างที่ผมคิดถึงอย่างมากเลยแหละครับ เพราะเป็นร่างที่ผมรู้สึกว่าโคตรเท่ และอีกอย่างอยากให้ลำโพงนี้กลับมามากๆครับ แต่เสียดายผมคงว่าไม่น่ากลับมาแล้วล่ะครับ ถัดมาจะเป็นร่างสาม จะเป็นร่าง Cinema Man ร่าง Rotorless ครับ หรือร่างที่ลำโพงไม่มีกังหันนั่นเอง ซึ่งในร่างนี้ตัวของพี่แกจะได้มาในตอนที่ สี่สิบห้า ครับ โดยในตอนที่ สี่สิบห้า ในช่วงแรกๆของตอน เราจะได้เห็นนะครับว่าลำโพงยังมีใบกังหันอยู่ แต่หลังจากที่ Titan ที วี Man ในร่าง Cinema Man ของเราพุ่งชาร์จเข้าไปใส่พี่แดงเท่านั้นแหละครับ กังหันหายไปทันที ซึ่งก็เดาได้ไม่ยากเลยครับว่าที่หายไปนั่น ก็เป็นเพราะว่าแรงระเบิดที่เกิดขึ้นระหว่างการพุ่งชาร์จชนนั่นเองครับ ผมบอกตามตรง ผมก็เพิ่งสังเกตตอนกลับมาทำหัวข้อนี้เนี่ยแหละ เพิ่งรู้ว่าลำโพงที่เคยมีกังหันมาก่อน แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าใบพัดกังหันมันพังไปในตอนนี้ เพราะในตอนนั้นผมสังเกตแต่พี่คิริโตะกับ Secret Agent จริงๆครับ ถัดมาร่างที่สี่ จะเป็น Cinema Man Without Right Shoulder Speaker หรือก็คือ Cinema Man ที่สูญเสียลำโพงด้านขวาครับ คือร่างที่พี่แกโดนปลดลำโพงไปด้านขวา ในตอนที่ สี่สิบเจ็ด นั่นเองครับ ถัดมาร่างที่ห้า Cinema Man ที่เหลือแต่ลำโพงกลางอกครับ เอาจริงๆนี่มันร่างเดียวกับร่างที่แล้วเลยนี่หว่าไอ้วิกกี้แต่เอาเป็นว่าเขานับแล้วก็นับแล้วกัน ก็คือร่างที่โดนปลดลำโพง ด้านซ้ายจะเหลือแต่ลำโพงกลางอก เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าจะมีร่างที่โดนปลดลำโพงกลางอกด้วยอ่ะอ๋อไม่มีค่อยยังชั่วร่างที่หก Titan ที วี Man Injured เป็นร่างที่บาดเจ็บสาหัสเพราะโดน Titan Speakerman เสียบจอแตกนั่นเองฮะ ซึ่งใช่ฮะ เป็นตอนที่ สี่สิบเจ็ด เช่นกัน โดยที่ร่างนี้จะเป็นร่างที่ยับเยินอย่างมากเลยครับ เพราะทั้งกรงเล็บลำโพงต่างๆได้เสียไปแล้วฮะ และใช่ครับ ในร่างนี้ทำให้พี่แกสูญเสียร่าง Cinema Man ไป และย้อนกลับไปเป็น Titan ที วี Man ร่างปกตินั่นเอง ซึ่งขอบอกเลยว่าโชคดีมากๆ ที่ Titan ที วี Man แกหนีไปทันครับ เพราะเจ้าปรสิตรอที่จะควบคุมพี่แกอยู่ แต่ก็คือถ้าตอนนั้นเจ้าปรสิตควบคุมพี่ Titan ที วี Man ไปได้ ผมขอบอกเลยว่า ถัดมาในร่างที่ เจ็ด อัปเกรด Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ หรือก็คือ Titan ที วี Man ร่างอัปเกรดครับ ซึ่งพี่แกจะโผล่ออกมาก็คือตอนที่ หกสิบเจ็ด แหละครับ เอาจริงๆ มันคือตอนที่ หกสิบหก ที่พี่แกโผล่มาแวบหนึ่งให้เราเห็น แต่คือตัวของพี่แกเปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆก็ตอนที่ หกสิบเจ็ด ครับ บอกเลยว่าพอมาในร่างนี้สั้นไลกว่าเดิม เฮ้ยใช้ไลกว่าเดิม โดยในวิกิจะเรียกว่าเป็นร่าง สองจุดศูนย์ ครับ ซึ่งในร่างนี้ผมขอบอกเลยว่าจอเยอะจัดๆและแต่ละจอของพี่แกสามารถแยกร่างออกมาได้ และเหมือนจะมีชีวิตเป็นของตัวเองอีกด้วยครับ แถมกรงเล็บที่หลังก็ดูเท่กว่าเดิม รวมไปถึง jetpack ก็ได้รับการอัปเกรดมาอย่างเท่ นอกจากนั้นแกนกลางก็พลังรุนแรงจัดๆ แถมใบมีดก็คือพลังทำลายล้างโคตรหนักเลยครับ เป็นร่างที่มาถึงตื้อปู่วิทย์ของเราจะต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว โหดจัดๆเลยครับ ถัดมาคือร่างที่ แปด ครับ จะเป็นร่างอัปเกรด Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Blade Detach หรือก็คือร่างที่โดนหักดาบนั่นเอง เป็นร่างที่ปรากฏขึ้นมาในตอนที่ เจ็ดสิบ โดยในร่างนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ตัวของ Titan ที วี Man โดนหักดาบโดยเจ้า Detenor Astro Toilet นั่นเอง เรียกได้ว่าทำให้เราได้รู้ว่า Detenor Astro Toilet โหดจัดๆก็ตอนนี้เลยครับ แต่ร่างนี้ก็ไม่ได้อยู่นานนะคะเพราะ Detenor Astro Toilet ใจดีปาดาบคืนมาให้ ตัวของพี่อัปเกรด Titan ที วี Man ก็เลยสวมดาบกลับไปได้เป็นที่เรียบร้อย แม่ อย่างน้อยก็ใจดีปาดาบคืนมาให้อ่ะนะ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะหอบดาบหนีไปเลย จะได้เป็นการลดความสามารถของ Titan ที วี Man ไปด้วย ถัดมาคือร่างที่ เก้า ครับ จะเป็นร่างอัปเกรด Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Damage Shoulder หรือก็คือร่างที่จอแตกครับ เป็นร่างตอนที่พี่แกปรากฏตัวออกมาในตอนที่ เจ็ดสิบ คือทุกคนก็เออเลยฮะ เพราะตอนที่ เจ็ดสิบ ทุกคนต่างก็งงว่าพี่แกไปบาดเจ็บมาตอนไหนฟ้า ซึ่งเราจะเห็นพี่แกจอแตกในตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับ โดยที่เราจะได้รู้ว่า พี่แกจอแตกจากการโดนจรวดโง่ๆยิงใส่จอจนแตกครับเรียกได้ว่าตอนนั้นทุกคนคือเงือบแดกเลยทำไมระดับพี่ Titan ที วี Man ที่ตบปู่วิทย์จนปู่วิทย์ต้องร้องขอชีวิตกับโดนจรวดโง่ๆยิงจนจอแตกซะงั้นเรียกได้ว่าเจ้าส้วมตัวนี้นี่ผมยกให้เป็นตัวโคตร the แบกไปเลยเอาจริงๆผมว่าช่วงนี้ Titan ที วี Man เริ่มโดนคุณบูม nerf แล้วฮะซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ครับว่า Titan ที วี Man เองก็สามารถพลาดท่าอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันถัดมาคือร่างที่สิบเป็นร่างสุดท้ายครับก็คือร่างอัปเกรด Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Burning หรือก็คืออัปเกรด Titan ที วี Man ร่างแผดเผาครับเป็นร่างที่ปรากฏตัวออกมาในตอนที่เจ็ดสิบสามเป็นร่างที่เรียกได้ว่าร่างกายไหม้บริเวณตรงไหล่ครับพูดง่ายๆก็คือบาดเจ็บนั่นแหละโดยที่ร่างนี้จะเป็นร่างที่ผมนึกว่าโดนลุงจีแมนเล่นงานในตอนที่เจ็ดสิบสามคือบาดเจ็บแต่เหมือนไม่ใช่ครับแต่ไฟของ Titan ที วี Man แกจะลุกหลังจากที่ตัวของแกเข้าไปนวยกับ Titan Speakerman ที่โดนสิงรอบสองและน่าจะเป็นตอนที่พี่แกพยายามช่วย Titan Speakerman ให้หลุดออกมาครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะได้รับบาดเจ็บจาก Titan Speakerman มากกว่าเพราะผมไปดูทุกช็อตที่ลุงจีแมนโจมตีใส่ Titan ที วี Man ขนาดในช็อตที่ระเบิดอย่างจังในระหว่างที่กำลังดูดพลังงานจากลุงจีแมนสวนกลับไปจนระเบิดตูม Titan ที วี Man ยังไม่เป็นอะไรเลยครับก็แค่ควันขึ้นเฉยๆเพราะงั้นผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการพยายามไปช่วยพี่แดงร่างปรสิตเสียมากกว่าเพราะหลังจากที่พี่แกไปช่วยพี่แดงเสร็จไฟก็ไหม้เลยครับและถึงแม้ว่าร่างที่สิบจะเป็นร่างสุดท้ายนะครับแต่ในปัจจุบันของพี่แกที่โผล่มาในตอนที่เจ็ดสิบสี่ตัวของพี่แกได้รักษาไฟไหม้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆก็คือพี่แกกลับไปสู่ร่างที่เก้านั่นเองครับมันจึงทำให้ในวิกิสรุปเอาไว้ว่าร่างปัจจุบันจะเป็นร่างที่เก้าหรือก็คืออัปเกรด Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ Damaged Shoulder ร่างที่พี่แกจอพังไปหนึ่งจอนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับเอาจริงๆผมว่า Titan ที วี Man ร่างของพี่แกคือน้อยจริงๆแหละครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพี่แกบาดเจ็บน้อยที่สุดในบรรดาทุกไททันด้วยมันก็เลยไม่แปลกเท่าไหร่ที่พี่แกจะร่างน้อยขนาดนี้เพราะ damage หนักสุดที่พี่แกเคยได้รับมาก็จะเป็นตอนที่โดนมีดเสียบหน้าจอจาก Titan Speakerman ในตอนที่สี่สิบเจ็ดนั่นเองครับแต่ก็อย่างว่าครับ Titan ที วี Man สามารถวาร์ปหนีไปมาได้และในสถานการณ์ล่าสุดต้องบอกเลยว่ายังไม่รู้ชะตากรรมว่าพี่แกมีแผนยังไงต่อจะหนีไปอัปเกรดหรือยังไงแต่หนึ่งในแผนการของพี่แกในตอนนี้ก็คงเกี่ยวกับการพาพี่แดงกลับไปรักษาหรือว่าอัปเกรดก่อนอย่างแน่นอนครับซึ่งรอบหน้าต้องมาแล้วไหมกับทุกร่างของลุงจีแมนแต่ในตอนนี้ถ้าใครอยากดูทุกร่างของพี่แดงก็สามารถกดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ